Hey. Heads up, nigga. We gonna be all right. Yeah. Look at me soaring now. Giving my soul, I pour it out. Been honest before, what you seeing now. Back when I couldn't afford a house. I used to sleep in the Prius, no heater on site at my campus. Dropped out for a job I just couldn't manage. Was racking up debt, made it hard to see family. I ran out of panic, I started to grind at the studio. Don't tell my girl I was homeless. Was wasting the time that we could've spent. Too focused, not folding, I'm used to this.
วันนี้นี่มีไทรทันทั้ง2สไตล์นะครับมาแต่งกันให้ดูทั้งตัวเตี้ยและตัวสูงครับเดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันหน่อยดีกว่าครับสวัสดีครับน้าปาด
สวัสดีครับผมนั่นครับผม
เป็นไงแนะนำตัวกันหน่อยครับ
ผมชื่อนภัสนะครับผมจะมาแนะนำว่าคันนี้ทำอะไรบ้างละกันว่า
คันนี้เป็นรถปีอะไร
คันนี้เป็นรถปี 15 ครับผมแต่ว่ามีการแปลงหน้าแล้วก็แปลงท้ายใหม่หมดเลย
ตัวนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรครับ
ตอนนี้คือเป็นหน้าปาเจโร่ปี 20 แต่ส่วนท้ายก็จะเป็น ไททันปี 20 ตัวปัจจุบันครับผม
คือแปลงทั้งหน้าทั้งท้ายมาแล้ว
ใช่แล้วครับใช่แล้วครับ
งบประมาณในการแปลงหน้าตอนนั้นจำได้ไหมว่าคร่าวๆของคร่าวๆ
ตอนนั้นจำได้ว่าเฉพาะแปลงหน้าครับ 55,000
ยังไม่รวมแปลงท้ายเนาะ
เนี่ยยังไม่รู้ครับถ้าเป็นแปลงท้ายก็ประมาณสัก 35,000 ประมาณนี้ครับ
โอ้โห ก็คือเบ็ดเสร็จครบๆก็ประมาณ 80,000 กว่า
ใช่แล้วครับ
ถึง 90,000
ใช่ครับ
ประมาณนี้ฝาโปร่งเป็นของอะไรครับ
ฝากระโปรงเป็นของไอ้แคปเทคครับผมคาร์บอน
เคปเทค
แคปเทคคาร์บอนครับ
เฮ้ยห้องเครื่องมีของนี่
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่ามีอะไรบ้าง <laughs> เอาโอเคลองเปิดได้ไปครับผมเปิดได้ครับเปิดครับ
ไม่รอช้า เปิดเลยดีกว่า อันนี้เป็นเครื่องไททัน step เดิมหรือเปล่าครับ
ไม่ครับคือถ้าเป็นคันนี้คือทำเปลี่ยนหัวฉีด เปลี่ยนหม้อน้ำเปลี่ยนเทอร์โบ
คือครบแล้ว
ไม่ใช่แต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกับครบนั่นแหละครับ ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
<laughs> อันนี้รถพี่เขาจริงป่าวะ <laughs>
<laughs> ไม่คือหยอกมันจะได้แบบสนุกสนาน
โอเคเทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรครับ
เทอร์โบตอนนี้คือเป็น F5V ครับผม
boost อยู่เท่าไหร่เวลาใช้งาน
30
step นี้คือใช้งานได้
สเต็ปนี้คือเป็นสเต็ปใช้งานโดยตรงนะครับถ้าเกินนี้ก็คือสเต็ปแข่งแหละ
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาครับ
อ๋อคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับผม
ใครเก็บห้องเครื่องให้เนี่ย
คันนี้คือเอเบลิ่งเป็นคนเก็บห้องเครื่องให้
งบประมาณ
คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 20,000 นี่แหละ
15,000 ถึง 20,000
ครับผม
เฮ้ยแล้วก็ถือว่าหล่อแล้วนะ
ครับผม
คอยดีก็ขึ้นใหม่หมดเลย
คอยดีขึ้นใหม่ของงานบริวิต ใช่
หม้อน้ำพัดลม
ใช่หม้อน้ำเป็นท่อน้ำพัดลมเป็นของบริวิตหมด
อินเตอร์ครับ
อินเตอร์น่าจะเป็นทั่วไป
อินเตอร์เป็นงานทั่วไป
ใช่ผม
ระบบน้ำมันเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้ขาดแค่สวิตช์ burn อ๋อไม่ใช่
ไม่ไอ้เกียร์ออโต้น่าจะเป็น
คันนะ ในส่วนของสีต้องบอกกันว่าคันนี้สีโดดเด่นมากเรามีอะไรจะสารภาพเมียไหมราคาสี
อ๋อดีนะผมไม่มีเมีย
ไอ้เหี้ย
ก็เลยสารภาพไม่ได้
อ๋อนึกว่ามีเมีย
แต่ สามารถบอกได้ว่าราคาเท่าไหร่แค่นั้นแหละครับ
คันนี้เขาเรียกสีอะไรก่อน
คันนี้คือเรียกว่าสี Effect USA โดยตรงแท้ครับผม
ทำสีที่ไหน
ทำสีที่อู่คลอง7ครับผม
โอ้คลองเจ็ดชื่ออู่อะไรไม่รู้
น้ำมีอะไรแท้
ก็แท้ปะ
แท้มาก
หลังกล้องนี่ยิ้มกันชิบหายแล้วนะ คันนี้เรียกว่าสีเอฟเฟกต์ใช้เวลาทำนานไหมทำยากไหม
คันนี้ใช้เวลาทำยากมาก
เดี๋ยวเราเรียกเจ้าของอู่สีมาว่าเจ้าของรถก็ไม่น่ารู้มานี่
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้มาผิดเวทีครับอันนี้รีวิวรถไม่ได้เพื่อชีวิตครับ
พี่ขอโทษน้องๆด้วย ขอโทษด้วยครับพี่น้อง
พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือได้ไหม
ว้ายคุยเรื่องสีก่อน
นิวอยากรู้รายละเอียดของสีคันนี้นิดนึงครับ
ครับ
ว่ามันเป็นสีอะไรยังไง
อันนี้เป็นสีเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์แท้อเมริกาครับ นำเข้านะครับไม่ใช่เอฟเฟกต์ที่เลียนแบบนะฮะอันนี้เป็นเอฟเฟกต์แท้ครับดูมิติได้ครับ ครับ
ทำยากไหม
ถามว่ายากไหมก็ ยากเหมือนกันครับแต่ก็ไม่เกินใจ
แต่มันออกมาเนียนนะ
ช่างไทย เก่งมากนะครับช่างไทยเก่งมากทำได้
นอนยังเนี่ย
เฮ้ยยังผมยังไม่นอนตัวผมเอง
<laughs> นอนไหม
มันเป็น step ของช่าง
อ๋อมันเป็น step ของช่าง
ช่างสีส่วนมากจะเป็นแบบนี้
ลำก่อน
ถ้าลำไม่ถึงมันจะทำไม่ได้
เรามาพูดถึงเรื่องทรงรถกันหน่อยดีกว่าสำหรับไททันคันนี้จัดทรงยังไงครับ
ส่วนข้างหน้าน่าจะเป็นอยู่ที่ 2.5 ข้างหลังอยู่ที่ประมาณ4 นิ้ว
ข้างหลังหน้า 2.5 หลัง 4 นิ้ว
ใช่ครับ
มากับล้อ 95V
ครับผม
ในส่วนของล้อ Lenso
ครับผม
95V ใส่เป็นไงบ้างครับตัวนี้มากับยาง Lenso Tire Phoenix ด้วย
ครับ สบายนิ่มขึ้นความเร็วได้ดีมาก
เป็นยางสปอร์ตด้วย
ใช่แล้วครับ
ไททันคันนี้นะครับใส่ล้อ Lenso 95V ครับมากับยาง Lenso Tire Phoenix ครับตัวนี้ในส่วนของล้อนะครับสเปคเป็น9ครึ่ง10ครึ่งครับหน้าออฟเซ็ต22 หลังออฟเซ็ต13ครับมากับยาง Lenso Tire Phoenix สเปค25 50 18ครับ ในส่วนของการรับประกันล้อนะครับโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานครับสี2ปี ในส่วนของยาง Lenso Tire รับประกันบาดบวมแตกตาม180 วันทุกกรณีครับเราไปดูข้างหลังกันหน่อยดีกว่า
ครับผม
ในส่วนของฝาท้ายเห็นมีเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นฝาท้ายของอะไรครับ
อ๋อคันนี้คือเป็นฝาท้ายของไอ้ยูคาร์บอนครับผม ยูคาร์บอน
ในส่วนของโช้คคันนี้ครับเป็นโช้คอะไรเอ่ย
อ๋อเป็นโช้คของไอ้เป็นปอของปอไททันเลยครับโดยตรงนะครับผม
เป็นโช้คสเต็ป
สเต็ปโหลด2 นิ้วประมาณนี้ครับ
monotube
ใช่แล้วครับ
ตัวนี้เฮ้ยเห็นบอกว่ามีอีกคันหนึ่งด้านขวามือเป็นรถผู้หญิงด้วย
ใช่ใช่ใช่คือนี่คือ lady ขับ lady ขับนะครับ
แล้วโหลดสเต็ปอะไรครับ
อ๋อคันนี้คือโหลดหน้า2หลัง4นะครับแล้วก็เจอกันที่ EP หน้านะครับ
ไม่พูดเยอะแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวไว้เจอกับเจ้าของรุ่น Lady
Lady แน่ๆครับ
EP หน้า
ครับผม EP หน้าครับผม
มาถึงในช่วงของสุดท้ายแล้วอยากให้นปัดฝากกลุ่มของสมาคมแต่งไททันกันหน่อยมีกลุ่มไหนอะไรยังไงบ้าง
อ๋อคือสำหรับกลุ่มผมเองคือเป็นกลุ่มไททันอเมนิวนะครับ
สำหรับ EP หน้านะครับจะเป็นใครก็นิวฝากติดตามไปด้วยที่สำคัญเป็นผู้หญิงนะสวยด้วยสำหรับวันนี้นิวกับนปัดขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันที่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Face clear. Been off the meds for the feels. Trying to run it up while I'm here.